อืม เอ๊ะ อะไร <laughs> น้องชอบเล่นนี่นะเลยนะ ตึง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 นี่นะ ฮะดู เฮ้ย มันเหมือนนี่นะลูกนะ มันเหมือนนะครับ <laughs> มันเหมือนแห้งนี่นะลูก เจ็บกว่านั้นมันโดนคอบ่ลุง เจ็บกว่าแม่ว่าโคตรน้อยก็ แต่เอ๊ะโอ้ยหอนนี่นะ ที่จนตีนแดงหมดแล้วลูก พอได้แล้วก้าแม่ว่าฮะ พี่จะเป็นนักมวยเหรอ ฮะ พี่จะเป็นนักมวยอีกครับฮะ จริงอะ เฮ้ อะไร อะไรให้ลูกโอ้ย แต่เอ๊ะ ขึ้นได้ก็อึ๊บอึ๊บ อึ๊บทำไมไม่เป็นกำลังใจให้ครับเฮ้ย อะจุ่ม อึ๊บอึ๊บ อ้าว บ๊ายบายครับกันแล้ว บ๊ายบายครับกันแล้ว บ๊ายบายอีไหน <laughs> บ๊ายบาย